เสียงจิ้งหรีดค่ะ เสียงจิ้งหรีด แล้วก็แสงพระอาทิตย์ยามเช้าๆค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำค้าง น้ำค้าง ยอดข้าว ใบข้าวค่ะ แล้วก็น้ำค้างบนยอดหญ้ายามเช้าๆค่ะ มาเอาภาพบรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านเฮาให้ชมค่ะ ไอหมอก ไอหมอกเริ่มบางแล้วค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์ส่องแสง ไอหมอกที่อยู่บนท้องฟ้าบนอากาศนี่ก็จะเริ่มหายๆ แต่ถ้าเช้าๆเราก็จะมองเห็นชัดว่าหมอกเยอะงามมากค่ะ มาดูต้นข้าวค่ะ ข้าวออกรวงเต็มที่แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งก็จะสวยงามพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวค่ะ ปีนี้ข้าวน้ำพอดีค่ะ พอดีน้ำบ่มาก แต่ก็จะทำให้ข้าวได้แจ ได้อิ่มน้ำ เม็ดข้าวก็จะอ้วนสมบูรณ์ พอที่จะเก็บเกี่ยว เวลาเก็บเกี่ยวก็จะได้ข้าวที่งาม อยู่นาทองสุขนี่จะใส่ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวค่ะ เสียงนก เสียงจิ้งหรีด เสียงเรไรยามมื้อเช้าค่ะ เอา นี่จะเป็นคันแทนาเนาะค่ะ คันแทนาก็จะมียอดหญ้า
แม่กลับบ้านตอนไหน
เดี๋ยวย่าป้อมมารับลูก
กลับบ้านตอนไหน
งามงามงาม แสงพระอาทิตย์ สวยงามกับก้อนเมฆบางๆค่ะ แล้วก็หมอก ไอหมอก เสียงนก เสียงธรรมชาติ เพราะมากเลยค่ะ สวยงาม บ้านเฮามีความสุขอยู่แบบพอเพียงค่ะ กลิ่นอายธรรมชาติ เสียงธรรมชาติ ทำให้เรามีความสุขในสิ่งที่เรา คือเฮาเป็นคนอีสานค่ะ ก็จะอบอุ่นกับธรรมชาติแบบนี้ มีความสุข บ่ต้องไปเพลิดเพลินกับแสงสี อยู่กับบ้านเฮา อยู่ธรรมชาติ เสียงธรรมชาติ เราก็ทำให้เรามีความสุข อยู่แบบพอเพียง หน้านาเราก็ทำนา เสร็จนาเราก็ปลูกผัก พอได้อยู่ได้กินค่ะ อันนี้คือชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา ดูป่าข้าวค่ะ ป่าข้าว งาม ปีนี้งามมากค่ะ ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้ข้าว แต่ฝนมาหลากหลา ฝนมาช่วงกลางพรรษา ก็เลยทำให้น้ำพอที่จะข้าวแจ่ จะได้เก็บเกี่ยวค่ะ ออกรวงเต็มที่แล้วค่ะ แต่ก็มีบางรวงที่ยังบ่ทันได้อิ่มตัว เพื่อเพิ่นจะเอาน้ำจากรากขึ้นมาเลี้ยงเม็ดข้าว ทำให้ข้าวได้เม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สมบูรณ์ ถ้าน้ำแล้งเม็ดข้าวจะเล็กเด้อค่ะ ลีบ รวงข้าวก็จะไม่เต็มที่ ถ้าน้ำเต็ม ข้าวเราก็จะงาม ทำให้เม็ดข้าวอุดมสมบูรณ์ อู้ เดี๋ยวย่าป้อมมารับ
ไม่ต้องให้ย่าป้อมมารับ
โอเค โอเค งามค่ะ คนไทยเก็บภาพกะสะออนข้าวงามมาให้ชมค่ะ มาให้ชมนาบ้านเรา กับแสงพระอาทิตย์ยามเช้าๆ เสียงนก เสียงธรรมชาติ เสียงหลวงปู่ตีระฆังค่ะ ต้นไม้น้อย ต้นไม้ใหญ่ ชมกะเพลิน คนบรรยายกะเพลินเด้อค่ะ มีความสุขที่ได้เล่าให้หลายๆ คนได้ชมภาพบรรยากาศบ้านเรา ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เสียงนกค่ะ